ข้าวเกรียบแครอททำง่ายนิดเดียว วัตถุดิบมีดังนี้ แครอท แป้งมัน ผงปรุงรส น้ำตาล น้ำมัน ปั่นแครอทเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อนำไปผสมกับแป้ง ตวงแป้งมัน ผงปรุงรส และน้ำตาลตามสูตรที่หามาและนำมาผสมรวมกัน นำแครอทมาผสมกับแป้งแล้วเติมน้ำอุ่น นวดจนเข้ากัน ใส่น้ำมันแล้วนำไปปั้นจนขึ้นเป็นลูก เมื่อปั้นเสร็จแล้วจึงเข้าซึ้งนึ่ง เมื่อนึ่งจนใสให้นำเข้าห้องเย็น แช่ทิ้งไว้1 คืน นำออกมาสไลด์ด้วยเครื่องสไลด์ และนำเข้าเครื่องอบลมร้อน อบไว้1 คืน แล้วจึงนำออกมาทอดในน้ำมันจนมีสีเหลืองทองกรอบ